พี่น้องเฮาสิไปหาเห็ดระโงกนะครับ รอบดึกเด้อครับมื้อนี้พอดีไปหามาแล้วรอบหนึ่งบ่คักปานใดครับพี่น้องบ่ได้หลายปานใดยังม่วนอยู่ครับคิดอยากไปเตรียมกระตาเตรียมมีดเรียบร้อยนะครับเอาไปส่ำขาเห็ดเรียบร้อย ครับผมพี่น้องตอนนี้ฝนก็ตกรินแฟะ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  สี่ทุ่มโดยประมาณนะครับ ไปเดึกปานใดน้อยังสิได้กลับมาน้อโอ้ยเตรียมขาดบ่ได้ขาดบ่ได้ใบกระท่อมครับผมเอาไปให้น้องนำน้องชายมันมักมันว่า เอาไปให้นำว่าซั่นก็เลยเด็ดไปฝากมันครับผมเนี่ยใบกระท่อมไปเฮาเดินทาง เดินทางรถน้องพาไป ครับฝนก็ตกดินแยะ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 ครับผมโอ้ยเป็นจั่งใดน้อสิได้เห็ดบ่น้อ นี่บรรยากาศเฮาบรรยากาศเส้นทางไปหาเห็ดครับพี่น้องเบิ่งเอาข้างทาง มีสวนยางโอ้โห ฝนตกริน ไปไปไปพี่น้อง มักหลายเป็นคนมักมักเลาะทุ่งเห็นเห็ดกะออนซอนนำเพิ่นซื่อๆนี่แหละครับผมก็กินก็บ่ค่อยปานใดดอกครับแต่ว่ามัก มักไป ไปให้พี่น้องเบิ่งแหล้วว่าไปหาเห็ดกลางคืนมันเป็นจั่งใดเขาเจ้าไปไต่เห็ดไปแบบใด ผมก็หาแต่เคยไปเทื่อแรกสงสัยคือกันครับผมก็เลยไปเบิ่ง เนี่ยหลานชายไปนำครับผมไปสามคนครับมื้อนี้ครับหลานชายก็ไปนำ อ่าเอาเอา ถ่ายให้น้าแหน่ถ่ายให้น้าแหน่ น้าอยากออกกล้องคือกันเนี่ยอ่าน้าเตรียมมีดเนี่ยฮ่าเรียบร้อยเตรียมพร้อมครับพี่น้องเออมื้อนี้มาถ่าเบิ่งเฮาสิได้ ปานใดครับได้ปานใดครับเห็ด ไปลองเบิ่งเนาะเข้าไปไปป่านี่แหละครับพี่น้องไป โอ้ฮันเดโอ้ยคนได้มาเด้อบัดนี้โอ้ยพอพอแล้วพอแล้วพอเห็ด เห็ดระโงกเหลือง นัดแรกแหกหมานเอ้าพออีกไข่นึงแล้วอันนี้ไข่เห็ดระโงกขาวพี่น้องอู้ไข่ใหญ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 ่ครับเอ้า มาอีกโอ้โห ไข่เห็ดระโงกเหลืองโอ้ยมันอยู่จังซี่ตัวนี้เอากิ้งกือออกไปกิ้งกือออกไปญาติกิ้งกือกินละเฮา แบ่งกันกินแบ่งกันกินกิ้งกือเอ้ย กินหลายล่ะเซาซะก่อนอู้ดิพี่น้องอู้บักหอยกะติดมานำโอ้แสดงว่าบ่แม่นเห็ดพิษพี่น้อง สัตว์พวกนี้กินได้เฮาก็กินได้สบายปลอดภัยโอ้ พ้ออีกแล้ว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 โอ้อันนี้เห็ดระโงกเหลืองโอ้แจ๋ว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 พุ่นน่ะโอ้ยตาอ่อนซ้อนคักพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ ได้แล้วเนี่ยดอกเทาดอกนุ่มแน่ปนกันไป ว่าสิเมื่อละเด้บัดนี้ว่าสิพากันเมื่อละเอาซ้ำนี่ละเพราะว่าน้องว่าเอาเอาอีกเอาอีกเอาอีกซะก่อนเพื่อสิได้เฮ็ดคอนเทนต์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าพ่อไปอีกเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งโอ้ซ้ำนี่ก็พอละนะเฮ็ดคอนเทนต์พอกินละละบ่กินพอกันละเอาไปเดี๋ยวสิพาไปเพิ่นว่า ไปแล้วบัดนี้ครับพี่น้องโอ้ไปพ้อ หมู่ เห็ดระโงกอันนี้เห็ดระโงกขาว แบบเป็นไข่เป็นไข่โอ้ ม่วนตัวละผมไปก็ได้ม่วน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 กลางคืนนี่จั่งซี้พี่น้องโอ้ยเนาะเบิ่งแน่ล่ะ ทั้งม่วนทั้งเมื่อยปะปนกันไปมาอีกบัดนี้เอามาอีกมาพ้อหมู่เห็ดระโงกเหลืองอีกบัดนี้โอ้ยพู้นน่ะ เป็นไข่เป็นไข่พุ่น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 โอ้ยตาอ่อนซ้อนครับพี่น้องม่วนคือหยังนี่เด้มันเห็นเห็ดแล้วมัน มันบ่เมื่อยหั้นนะที่แรกมันเมื่อยเพราะว่าออกแต่สี่ทุ่มนะคิดว่าหกทุ่มสิได้กลับบัดนี้เห็นเห็ดแล้วไปเรื่อยบัดนี้ครับพี่น้องโอ้ยเห็ดระโงกขาวเห็ดระโงกเหลืองปนกันไปครับผมอยู่ในป่าเก็บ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  ผมซ่อมขาไปนำตัวซ่อมดินซ่อมหยังออกไปนำเพราะว่าเอาดินเอาหยังมาหลายมันก็มา ติดมาแหงอยู่นี่หั้นนะ ก็เลยเออ ซ่อมขาแกะขาได้ก็แกะไปนำพู้นน่ะพี่น้องเอ้ยโอ้ยพู้นน่ะ โอ้ยพู้นน่ะอันนี้หน่วยบักใหญ่ครับไข่บักใหญ่เลยนี่คู่กันแฝดนี่พู้นน่ะ โอ้ย พู้นน่ะอันนี้ก็ว่าสิเมื่อเด้น้องว่าเอาอีกเอาอีกเอาอีกเพิ่นว่าเดี๋ยวพาไปเอาอีกเพิ่นว่าเอา ไปก็ไปซ้ำมันได้ซั่นดอก ซ้ำมันม่วนก็เลยไปอีกเอาพากันย่างอีก ย่างอีกเบิ่งกันน่ะ พู้นน่ะ พ้ออีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ยพ้ออีกแล้วครับพี่น้องดอกบานแหน่ดอกตูมแหน่ปนกันไปครับพี่น้องแซ่บคือกันเอาดอกตูมเขาก็มาแกงดอกบานเขาก็มาแจ่วครับพี่น้องโอ้ยคัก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 โอ้ยพุ่นน่ะพ้ออีกดอกนุ่มครับผมพี่น้องดอกนุ่มอีกหมู่หนึ่งโอ้ยครับผมพี่น้องเอาไปเอามาโลดเต็มกระตาอีหลีของผมบัดนี้โอ้ยทีแรกว่ามันสิเอาส่ำนั้นเอาไปเอามาบัดนี้เต็มกระตาครับพี่น้องบัดนี้โอ้ยม่วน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  ตีหนึ่งกว่าเลยเนี่ย ตีสองกลับมาฮอดเรือนพอดีพี่น้องเอ้ยผมก็มาแยกดอกนมดอก แก่ออกจากกันกับพึ่งไว้ซะก่อนเพิ่นว่าน้องว่าอย่าพึ่งเอาแช่น้ำเด้อเอาไว้จั่งซี้ล่ะมื้ออื่นเช้าจั่งมาเฮ็ดเพิ่นโอ้ตอนซ้อนครับพี่น้องมื้ออื่นเช้ามากินแกงเห็ดระโงกนำกันเด้อครับพี่น้องเด้อมามาเชิญแซ่บครับพี่น้องมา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 